ขอสวัสดีเพื่อนสมาชิก Facebook Fanpage LINE และ YouTube ทุกท่านวันนี้ ผมทนายถาวรช่องถาวรLawyerก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกแบบสบายๆเช่นเคยนะครับบ้านๆนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการร้องตั้งผู้จัดการมรดกในการเตรียมเอกสารนะครับ ในกรณีเจ้ามรดกนะครับเสียชีวิต ผู้ร้องอาจจะเป็นบิดามารดาหรือว่า บุตรสามีภรรยานะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งร้องจัดการมรดกของผู้ตาย ในการเตรียมเอกสารนะครับ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ใบมรณบัตรของเจ้ามรดกผู้ตายส่วนทรัพย์สินนะครับจะเป็นโฉนดที่ดิน คู่มือ จดทะเบียนรถ สมุดเงินฝากในธนาคารเป็นต้นหรือว่ามีทรัพย์สินอื่นๆอีกนะครับ ทีนี้สำหรับผู้ร้องก็ต้องเตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านหรือถ้าผู้ร้องเจ้ามรดก ผู้ตาย ไม่มีบิดามารดาหรือว่าบิดามารดาเสียชีวิตแล้วก็ต้องเตรียมสำเนาใบมรณบัตรของบิดามารดาของเจ้ามรดกผู้ตาย นอกจากนี้ถ้าเจ้ามรดกผู้ตายมีบุตรนะครับถือว่าเป็นทายาทโดยธรรมสมมติว่าจำนวน3คน ก็ต้อง ทำหนังสือให้ความยินยอมให้บุตรเซ็นนะครับ ทั้ง3คน พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของบุตร แนบ หนังสือให้ความยินยอมด้วย นะครับ ทีนี้ในการร้องจัดการมรดกนะครับ ท่านจะต้อง ไปพบทนายความหรือว่าให้ทนายความเป็นผู้ทำคำร้องยื่นต่อเจ้าพนักงาน ผู้รับคำร้อง นะครับ ในคำร้องนะครับก็อาจจะมีเอกสารสำคัญ ต่างๆนะครับโดยเฉพาะบัญชีทรัพย์บัญชีเครือญาติอันนี้เป็น หน้าที่ของทนายความที่จะ ทำให้ท่านนะครับ เมื่อยื่นคำร้องเสร็จ นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ จะให้ท่าน ประกาศ นะครับ30วันชำระค่าธรรมเนียมในการประกาศนะครับ30วัน แล้วก็อาจจะ นัดวันในการนัดไต่สวนคำร้อง หลังจากครบ 30 วันแล้วอาจจะเป็น 45 วันหรือ 2 เดือนนะครับแล้วแต่วันว่างระหว่าง ทนายความ กับทาง เจ้าหน้าที่ศาลที่จะนัดวันว่างให้นะครับ เมื่อถึงกำหนดนั้น ท่านจะต้องเตรียมเอกสารต้นฉบับเอกสารไปที่ศาลนะครับจะเป็นโฉนดที่ดิน คู่มือจดทะเบียนรถ คู่มือ สมุดเงินฝากธนาคารพร้อมสำเนาบัตรประชาชนและเอกสารต่างๆไปนะครับเมื่อไปที่ศาลนะครับ เมื่อท่านได้ไปเบิกความที่ศาลเสร็จแล้วก็รอฟังคำสั่งในวันนั้นนะครับ รอฟังคำสั่งเสร็จนะครับต่อไปขั้นตอนสุดท้าย ท่านก็จะ สามารถคัด สำเนาคำสั่ง นะครับ สำเนาคำสั่งว่าได้ตั้งท่านเป็นผู้จัดการมรดกหรือว่าท่านจะ ยื่นคำร้องเสร็จตั้งบุคคลอื่นเป็นผู้จัดการมรดกถ้าตั้งบุคคลอื่นเป็นผู้จัดการมรดกแทนท่าน บุคคลอื่นที่จะเป็นผู้จัดการมรดกก็ต้องไปศาลด้วยนะครับ ต้องยินยอมรับเป็นผู้จัดการมรดกด้วย นอกจากนี้นะครับ เมื่อท่านได้รับคำสั่ง เรียบร้อยแล้วท่านก็สามารถไปดำเนินคดีได้หรือยังก็ยังไม่สามารถที่ไปดำเนินคดีในการที่จะโอนโฉนดที่ดิน จดทะเบียน ใส่ชื่อ ในกรรมสิทธิ์ คู่มือจดทะเบียนรถได้ก็ต้องรอ หนังสือ รับรองคดีถึงที่สุด ไปข้างเดียวกัน นะครับก็คือนับจาก วันที่ ศาลท่านนัดไต่สวนเสร็จแล้วท่านก็หลังจากนั้นอีก30วันท่านก็ไปขอหนังสือรับรองคดีถึงที่สุด นะครับเพื่อช่วงระยะเวลาดังกล่าวนี้ก็จะรอว่ามีทายาทหรือว่าบุคคล ภายนอกมาคัดค้านคำร้อง หรือไม่นะครับถ้าไม่มีเมื่อครบ30วันท่านก็จะได้รับหนังสือรับรองคดีถึงที่สุดไปดำเนินการ จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ในที่ดิน นะครับ